ข้อความจากท่านไคออน มีคำถามถึงท่านไคออน ฉันมีคำถามว่าไม่เคยมีใครสามารถตอบฉันได้ มันเป็นคำถามที่ทำให้ฉันสงสัยและรบกวนจิตใจของฉันมานานมาก ดังนั้นฉันจะรู้สึกซาบซึ้งเมื่อคุณตอบคำถามและสามารถทำให้ฉันเข้าใจได้ ทำไมเราถึงต้องมาอยู่ที่นี่กันด้วย ฉันไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของชีวิตมนุษย์เลย มันจำเป็นด้วยหรือ และทำไมในระหว่างที่ยังอยู่ในร่างกายเนื้อของมนุษย์นี้ เราต้องคลุมม่านพรางแห่งการหลงลืมเอาไว้ด้วย ทำไมต้องมีสิ่งเหล่านี้ด้วย คำตอบ คำถามนี้เคยมีคนถามหลายครั้งแล้ว หลายปีที่ผ่านมา คุณถามถึงความหมายของชีวิตใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นคำถามที่มีคนเคยถามบ่อยที่สุด มันเป็นคำถามที่ทรงเกียรติมากที่สุดด้วย ดังนั้นเราจึงจะไม่มีวันเหนื่อยที่จะตอบคำถามนี้ ลองคิดดูสิ ถ้าความจริงแล้ว คุณคือชิ้นส่วนหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าจริงๆ ที่มีชีวิตนิรันดร์แต่ลงมาที่นี่ด้วยความตั้งใจ ดังนั้นมันก็เลยจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ไม่ให้คุณรู้ใช่ไหมล่ะ เพราะถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว คุณจะลงมาที่นี่ทำไม แล้วทางเลือกเสรี ฟรีวิล จะมีไว้ทำไม ทำไมมนุษยชาติจะต้องเจอกับความทุกข์ทรมานและการดิ้นรนต่อสู้ด้วยล่ะ ใช่ไหม แสดงว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้มันจะต้องเป็นไปเพื่ออะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆแน่ๆเลย เพียงแต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นในทางจิตวิญญาณแล้ว มันได้ถูกซุกซ่อนเอาไว้ไม่ให้คุณได้รู้เท่านั้นเอง ฉันขอถามคุณสักหน่อยว่า คุณคิดว่ามีอะไรที่พระผู้เป็นเจ้าหรือพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทำไม่ได้บ้างไหม ซึ่งในเบื้องต้นแล้วคุณอาจจะตอบว่าไม่ เพราะว่าพระเจ้าสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่คำตอบจริงๆก็คือ พระเจ้ามีความลำเอียง เพราะว่าพระเจ้าเข้าข้างความรัก เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่เกิดสถานการณ์ใดๆขึ้นในจักรวาล ที่ต้องการการตัดสินใจโดยปราศจากความลำเอียงดังกล่าวนี้ ซึ่งหมายถึงการตัดสินใจโดยไม่ลำเอียง และอยู่ภายในสนามเด็กเล่นที่เป็นกลางจริงๆ โดยไม่มีจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพระเจ้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ มันก็จะมีวิธีการของมันอยู่วิธีการหนึ่ง ซึ่งในกรณีนี้เราเรียกมันว่าดาวเคราะห์โลก คุณเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า ดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรีเพียงดวงเดียวไหม คุณเคยสงสัยไหมว่ามันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆทั้งหมดที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ไม่สามารถเลือกอะไรได้เลยใช่ไหม ก็ต้องไม่ใช่แน่นอน เพราะว่ามันหมายความว่านี่คือดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่สามารถเลือกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองได้ พวกเขาคือดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีพลังอำนาจและมีความสามารถในการ หนึ่ง จดจำแหล่งกำเนิดทางจิตวิญญาณของตัวเองได้ สอง ใช้มันเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกแห่งความเป็นจริงของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ได้ ดังนั้นตอนนี้ดาวเคราะห์โลกจึงคือดาวเคราะห์เพียงดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าอาศัยอยู่ ที่ผ่านมาเราเคยบอกเรื่องนี้คุณไปมากมาย ลองไปค้นดูสิ มันอธิบายด้วยซ้ำว่าทำไมมนุษย์ต่างดาวถึงได้มาเยือนโลก แล้วก็จากไปเฉยๆ โดยไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้นเลย เช่น การลงมาจอดแล้วเดินออกมาปรากฏตัวให้ชาวโลกได้เห็น เป็นต้น เราเคยบอกว่ามนุษย์ต่างดาวพวกนั้นต้องการที่จะผสมพันธุ์กับคุณ ซึ่งเขาก็สามารถทำได้ในทางชีวภาพ แต่ไม่ใช่ทางจิตวิญญาณ เขาเคยพยายามที่จะโคลนนิ่งตัวตนที่สูงส่งกว่าของพวกคุณด้วยซ้ำไป แต่ว่าพวกเขาก็ทำไม่ได้ เขาสัมผัสรู้ถึงพลังอำนาจที่น่าทึ่งของคุณได้ แต่ว่าพวกคุณสิ กลับไม่เคยสามารถที่จะรับรู้ถึงพลังอำนาจที่น่าทึ่งของตัวเองได้เลย ซึ่งเรื่องนี้แหละ ที่เป็นเรื่องตลกระดับเอกภพเกี่ยวกับความเป็นทวิภาวะของคุณล่ะ เราเคยอธิบายไปแล้ว คุณถึงมีดวงอาทิตย์อยู่แค่ดวงเดียว ทั้งที่ดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ส่วนใหญ่ จะมีระบบดวงอาทิตย์อยู่สองดวง เรื่องที่แปลกก็คือ ปกติแล้วถ้าดาวเคราะห์ดวงใดที่มีดวงอาทิตย์อยู่สองดวงแล้วก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนนั้นสามารถพัฒนาไปได้เร็วมากกว่า มีศักยภาพมากกว่าด้วย แต่คุณกลับมีดวงอาทิตย์อยู่แค่ดวงเดียว ดังนั้นดาวเคราะห์โลกของคุณไม่เป็นที่สังเกตของสิ่งมีชีวิตจากที่อื่นมากนัก ทำให้พวกเขาไม่สามารถหาตำแหน่งที่อยู่ของดาวเคราะห์โลกเจอได้ง่ายๆ คุณอาจจะเรียกมันว่าการทดสอบก็ได้นะ ถ้าคุณต้องการ แต่มันก็เป็นการทดสอบเกี่ยวกับพลังงานและความสั่นสะเทือนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องตั้งชื่อให้กับมันจริงๆแล้วก็ ก็ให้ใช้คำว่าคุณกำลังอยู่ในประสบการณ์อย่างหนึ่งอยู่ก็แล้วกัน ไม่ใช่กำลังอยู่ในการทดสอบ เพราะว่าถ้าพูดแบบนั้นมันจะถูกต้องมากกว่า คุณคือผู้ทดสอบที่อาสาสมัครกันลงมาเกิด เพื่อมามีประสบการณ์บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ แต่ว่าความจริงในเรื่องนี้ก็ได้ถูกซุกซ่อนเอาไว้ไม่ให้คุณรู้ ในขณะที่คุณมาแล้วก็ไป และแวะมาแล้วก็ไปซ้ำๆอยู่อย่างนี้ นี่เป็นแก่นแท้ของความหมายของคำว่าเสมอภาคกันด้วยนะ เพราะว่ามันหมายความว่าคุณทุกๆคนคือสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า ที่มีความสามารถทางจิตวิญญาณเสมอเหมือนกันหมด การนำเอาความสามารถของตัวคุณเองไปใช้นี้ ก็คือสิ่งที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับโลกแห่งความเป็นจริงของคุณเอง กับโลกแห่งความเป็นจริงของดาวเคราะห์โลกด้วย ต่อไปนี้คืออีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะนำไปพิจารณา ทำไมหลังจากที่คุณผ่านบททดสอบของชีวิตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากและความเศร้าโศกเสียใจในภพชาติหนึ่งๆแล้ว มนุษย์โลกคนหนึ่งจึงเลือกที่จะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง แต่ก็นั่นแหละคือสิ่งที่พวกคุณทำกันละ คุณสามารถอธิบายได้ไหมว่าเพราะอะไร ฉันสามารถอธิบายได้ เพราะว่าในตอนที่คุณไม่ได้อยู่ที่นี่นั้น คุณจะมองเห็นภาพรวมของมันทั้งหมด ดังนั้นในตอนที่คุณไม่ได้อยู่ที่นี่ คุณจึงแทบจะอดใจรอไม่ได้เลยที่จะลงมาอีก เพื่อมาสานต่อประสบการณ์ของตัวเอง เพื่อที่จะมาช่วยทำบททดสอบเกี่ยวกับพลังงานอันนี้อีก ไหนตอบคำถามของฉันอีกหน่อยซิว่าทำไมคุณถึงได้กลับมาเกิดใหม่ในภพชาตินี้อีกล่ะ ทั้งๆที่มันเป็นช่วงเวลาที่วันสิ้นโลกก็เห็นลางๆอยู่ข้างหน้าแล้ว ต่อไปเป็นข้อความจากผู้แปลนะคะ ตามศักยภาพแห่งความเป็นไปได้เดิมของโลกจากข้อมูลจากรูปธรรมชีวิตจากจากต่างมิติทั้งหลายรวมถึงท่านไคออนด้วย เคยบอกไว้ตรงกันว่าปี สองพัน ถึงปี สองพันหนึ่ง โลกเคยอยู่ในสภาวะที่มีศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ที่ถึงวันสิ้นโลกจริงๆ จากผู้แปลนะคะ ผู้พยากรณ์ส่วนใหญ่ที่อยู่บนโลกใบนี้ก็ได้พยากรณ์เอาไว้ตรงกันว่ามันเป็นวันสิ้นโลก วันสิ้นสุดลง แล้วทำไมคุณถึงได้เลือกเอาช่วงเวลาที่พิเศษแบบนี้กลับมาเกิดกันอยู่ล่ะ คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม หรือว่าเลวร้ายไปกว่านั้น คุณคิดว่ามันเป็นการลงโทษทันรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งใช่ไหม ไม่ใช่เลย เพราะว่าคุณบางคนได้ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเพื่อที่จะได้ลงมาเกิดในช่วงเวลานี้จริงๆด้วยซ้ำไป ทำไมน่ะเหรอ คุณคิดว่าคุณได้เลือกที่จะกลับลงมาเกิดในช่วงเวลานี้ เพื่อที่จะมาตายอย่างสยดสยองอย่างนั้นน่ะหรือ คำตอบก็คือไม่ เพราะว่าคุณแทบจะอดใจรอไม่ได้ซะด้วยซ้ำไปที่จะมาเกิดในช่วงเวลานี้ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนแปลงมันทั้งหมด เปลี่ยนแปลงศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ที่จะมาถึงวันสิ้นโลก เพราะว่าณฟากฝั่งโน้นของม่านพราง หมายถึงในโลกของวิญญาณจากผู้แปลนะคะ คุณเข้าใจดีว่าอนาคตไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แน่นอนตายตัว ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ดังนั้นคำพยากรณ์ที่ถูกเขียนเอาไว้โดยผู้พยากรณ์ที่เก่งกาจที่สุดในโลกของคุณ ก็เป็นแต่ศักยภาพแห่งความเป็นไปได้อย่างหนึ่งของโลกเท่านั้นเอง เพราะว่ามันเป็นศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ที่ขึ้นอยู่กับระดับพลังงานของโลกณขณะนั้นๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องเข้าใจไว้ด้วยว่ามันมีความลับที่ยิ่งใหญ่อยู่อย่างหนึ่ง ที่ทุกๆคนรู้เหมือนๆกันหมด เพียงแต่ว่าในระดับจิตสำนึกของคุณแล้วมันได้ถูกซุกซ่อนเอาไว้ ความลับที่ว่านี้มันเป็นความลับเกี่ยวกับจักรวาลใหม่แห่งหนึ่ง เกี่ยวกับพลังงานที่เป็นจุดเริ่มต้นของมันด้วย มันเกี่ยวกับการตอบคำถามอย่างไม่มีความลำเอียงของดาวเคราะห์โลก ต่อคำถามที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลคำถามหนึ่ง ที่ว่าพลังงานจะไปลงเอยที่ไหน เมื่อการวัดค่าครั้งสุดท้ายของพลังงานของโลกได้ดำเนินการไปแล้ว ผลลัพธ์ของมันเป็นอย่างไร ตอนนี้มันดีขึ้นมามากแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้การวัดค่าครั้งสุดท้ายเคยถูกกำหนดไว้ ซึ่งตอนนี้ผู้พยากรณ์ทุกๆคนของคุณก็ได้บอกเอาไว้แบบนั้นเหมือนกัน และทุกๆคนก็เรียกช่วงเวลาตอนนั้นของคุณว่า The End Time เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าคุณก็ได้ทำในทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเปลี่ยนไปแล้ว ก็ได้ทำทุกอย่างให้มันเบี่ยงเบนออกไปนอกเส้นทางที่ได้ถูกพยากรณ์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าตอนนี้คุณได้ทำให้เกิดอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนขึ้นมาแทน เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีผู้พยากรณ์คนใดเคยพยากรณ์เอาไว้ก่อนเลย ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองสิ ลองไปค้นหาคำพยากรณ์ที่พูดถึงสถานการณ์ในตอนนี้ของคุณดูสิ คุณก็ไปค้นหาไม่เจอหรอก ส่วนคำพยากรณ์ทั้งหลายที่พูดถึงยุคนี้ของมัน หมายถึงวันสิ้นโลกจะผู้แปลนะคะ มันก็ได้เกิดขึ้นจริงหรือยัง ไม่เลย มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆเลย ซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าโครงข่ายพลังงานของโลกถูกเปลี่ยนแปลงไป นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงกำลังนั่งอยู่ในสถานที่ที่การทดสอบยังดำเนินไปอยู่ล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์โลกนี้ในท้ายที่สุดแล้วจะส่งผลกระทบต่อสรรพชีวิตทั้งหมดในจักรวาลใหม่แห่งนี้ สิ่งที่คุณกำลังทำกันอยู่ในตอนนี้ ก็เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปของทุกผู้ทุกนามที่อยู่ณฟากฝั่งนี้ของม่านพรางด้วย นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงมาสอนคุณล่ะ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมชาวโลกหลายคนถึงได้รับข้อความเหมือนเหมือนกันหมดล่ะ เราหมายถึงข้อความที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณ หมายถึงข้อความที่ท้าทายพวกคุณให้ก้าวเดินต่อไป ให้คุณหาวิธีการแก้ปัญหาเก่าๆที่ยังค้างคาอยู่ให้หมดสิ้นไปเสีย ให้คุณค้นหาความเป็นพระเจ้าในตัวเองให้เจออย่างแท้จริง นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงพูดถึง บิ๊กแบง ของคุณด้วย เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนมิติของจักรวาลที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เป็นอยู่ กลับดูเหมือนว่าอยู่ๆก็หายวับไปเฉยๆอย่างนั้นแหละ แต่ว่ามันก็มีเรื่องราวทางด้านจิตวิญญาณอยู่มากมายและยาวเหยียด ที่จะใช้อธิบายว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร พลังงานเริ่มต้นนั้นคืออะไรด้วย ซึ่งตอนนั้นคุณก็อยู่ที่นี่ด้วย แล้วหลังจากนั้นก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่ง ความลำเอียงของพระเจ้าคือเข้าข้างความรัก ซึ่งถ้าคุณสามารถขึ้นไปสู่ระดับความสั่นสะเทือนที่สูงมากขึ้นกว่านี้ได้แล้วล่ะก็ เซลล์ในร่างกายของคุณก็จะสามารถได้ยินเสียงกองเชียร์ที่ลำเอียงเหล่านี้ หมายถึงเหล่าเทพผู้นำทางและรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างอื่นๆ ที่คอยตามลุ้น ตามเชียร์ ตามช่วยเหลือ และคอยชี้นำทางให้กับมนุษย์โลกแต่ละคนอยู่ตลอดเวลา จากผู้แปลนะคะ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราถึงได้รักคุณมากเหลือเกินยังไงล่ะ เป็นข้อความจากท่านไคออนนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ